เห็นบ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อน้องออมตักให้เบิ่ง อู้ล่ะ น้องงัวพี่น้องบ่ใครสาเนี่ยเว้ย สุดยอด อู้ล่ะ เบิ่งนี่เพียง เออตัวมาเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศในประเทศแซ่บๆกันพ่อน้องออมเอามาไงอืม ออมน้องงัว ออมกะคัก อืม ยำปืดๆดี สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูเลย พี่น้องว่ามันหยังนี่ น้องงัวพี่น้อง หากล้วยมัน ไข่สาย่อยต้มซ่าเต็มที่อยู่ล่ะ อีสุดยอดพ่อน้องออมล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง งานน้องออม แซ่ออฟฟิศมาให้พี่น้องนี่ พ่อน้องออมก็เลยจัดการต้มไปเนี่ยเอาพี่น้องมาเบิ่งการต้มกันเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งไอ้ ไข่สา สุดยอด พ่อน้องออมแซ่ แซ่ออฟฟิศแล้วก็ ต้มบัดเนี่ยไปพี่น้องไปต้มกัน สมองสมบัติเด้อทางประเทศในประเทศแซ่บๆกันพ่อน้องออม เอา อันนี้พ่อน้องออมที่ต้มไว้ก่อน เดี๋ยวมันจังที่มาออมบัดนี้พ่อน้องออมมีออมน้องหัวในมื้อนี้ อันนี้พ่อน้องออมที่ต้มก่อนนะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่เนาะนะพี่น้องนะนี่ ต้มให้มันเปื่อยเดี๋ยวก่อน ต้มจิ้มไว้จากประมาณครึ่งชั่วโมง ยังเบิ่งกันไหม โอ้เรื่องปลา ปลาไป ไฟมอดแล้ววะเนี่ยเอาจนไฟมอดเดี๋ยวพ่อน้องออม พ่อน้องออมยันบ่สุกเลย มันแช่เย็นนะ มาเบิ่งนำกันครับบาดเนี่ย เห็นบ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อน้องออมตักให้เบิ่ง อู้ล่ะ น้องงัวพี่น้องบ่ใครสาเนี่ยเว้ย สุดยอด อู้ล่ะ เบิ่งนี่เพียง เออตัวมาเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศในประเทศแซ่บๆกันพ่อน้องออม ไข่สาใหญ่ๆสุกแล้วพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมก็อย่าไปต้มบาดเนี่ยโอ้ย เอาพี่น้องเบิ่งบาดเนี่ย สุกแล้วพี่น้องเนี่ยเออเบิ่ง เออบักไข่สาใหญ่ๆพูดล่ะ ห้ากล้วยแม่ง ต้มน้องงัวนี่พี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันไปพ่อน้องออมไปอ้อมบาดเนี่ยอ่อนหู พูดล่ะ เบิ่งนี่เปียงพูดล่ะ ไข่สาล้วนๆแซ่บๆครับ น้องงัวสุกแล้ว น้องงัวไป อ้อมแซ่บๆหมด ใส่พริกหน่อย เอาใส่หลาย ปลาแดกพี่น้องนี่ น้ำปลาแดกไปหน่อยอ๋อเพิ่มความนัวหน่อย ข้าวคั่ว ใส่ลงไป พร้อมชั่วโมงชั่วโมง ปลาหน่อยอือ ความขมหน่อย ได้ดีลงไปนี่ โอ้ดีเบิดละแป้งนัว ต่อ ลูกโดด อ่อมน้องงัวแซ่บๆหอม ใส่ลงไป เอาพี่น้องเนี่ยเบิ้งมาเนี่ยบัว อี สุดยอดว่ะ อ่อมน้องงัวพอน้องอ่อมเนาะ อายหวนๆแซ่บๆกันนะพี่น้องเด้อพุ่นล่ะไอ้สา ไปแซ่บๆบาดนี้สวัสดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ อ่อม อ่อมน้องวัวอันนี้ก็น้องวัวต้มก็ลวกจิ้มด้วยเนี่ย ยังไง มาพี่น้องมาแซ่บๆกันพ่อน้องอ่อม เขาหนึ่งแล้วไม่ไปเต็มกองอยู่ อืม เขาติดมือเหลือยังไง อ๋อคนจะไปกินกัน นำซะก่อน เอากินข้าวแซ่บ อืม น้ำ โอ้สอนกันได้กันใช่ไหม ติดกันติดฮะ ตายแล้ว อืม ซ่อนไหม เดี๋ยวพี่น้องไปเอาซ่อนก่อนไปเอาซ่อนมาพี่น้องเลย สดอ๋อ เอาไม่ไงอืม ออมน้องวัว ออมกะคัก อืม ยำพืดๆดี น้ำ อืม ตอนนี้ไง อืม อืม จัง ครับ บรรยากาศลมไว้พี่น้อง มาลม พอน้องออมหัวต้องมาฮอดบ้านเลยพี่น้อง เอาหัวเข้าคอกซอยย้ายแล้วก็ ซอยยาไม่ได้มาย้าย ซอยยาน้องออมแล้วก็มากรุงเทพเลย ตื่นยามมื้อเช้าก็ มาออมน้องไว้ล่ะ อืม ครับ แซ่บ อืมสดด อืม สุดตัวนั้นพี่น้อง น้ำปื๊ดๆ ลูกโดด อ่าตัว เผ็ด เนาะ จับอยู่พี่น้อง เอา พออมใส่พริกหลาย ใส่ลูกโดดไปน้ำถือลูกโดดเอ้ยออกหูวือไหมเผ็ด เอาพี่น้องไว้ทำนี้ก่อนเดี๋ยวพ่ออมกินน้ำก่อน สุดยอด เมนู น่องวัว อ่อมน่องวัวพร้อมแล้วก็ ต้มแล้วก็มาจิ้มน้ำพริกซื่อเนี่ยเพราะน้องออมลองมือกันเนี่ยมันจะแซ่บกันเนี่ย แล้วก็แซ่บทั้งสองอย่างเนาะหนึ่งพ่อน้องออมหิวเขา น้ำหมอน้ำเอาเด้อผม เอาพี่น้อง ฝากไว้นะไม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเข้าโหมดทำงานแล้วพี่น้องบัดเนี่ย อีก วันจันทร์พ่อน้องออมไปเฮ็ดงานแล้ว เข้าโหมดสู้ปกติทำงานพี่น้อง ผู้ใด กำลังเดินทางก็ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อพ่อน้องออมมาฮอดแล้วก็ดี เตรียมตัวสู่งานวันจันทร์ เอาแห้งตะวันจากมือสองมือ ฝากไว้นะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขั้นมากกดไลค์ถือใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ยอีพี่นายเจอกันไหมขอให้พี่น้องลำลำเรือสู่ทุกคนครับสวัสดีครับ